สวัสดีครับ วันนี้พบผมเช่นเคยแชมป์จาก anime ชาร์ตนะครับ วันนี้เราอยู่กับรายการมีเมะมาโมนะครับ หัวข้อในวันนี้เราจะพูดถึงการ์ตูนเรื่อง Solo Leveling ซีซั่นสองครับ โดยคลิปนี้นะครับจะไม่มีอะไรนอกจากผมจะมาอวย Solo Leveling ซีซั่นสองนะครับ โดยเป็นการอวยจากคนที่เกลียดซีซั่นหนึ่งด้วยก็คือผม เดี๋ยวผมจะเกริ่นให้ฟัง เกริ่นก่อนนะครับ ผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบ Solo Leveling มาก ตอนที่ผมอ่านมันวา ผมชอบเรื่องนี้มากๆ ผมยอมรับเลยนะ ว่าผมอ่านเนี่ยตั้งแต่มันยังไม่มีลิขสิทธิ์อะ พอมีลิขสิทธิ์ผมก็ไปตามอ่านในกาเกาจนจบ พออ่านในกาเกาเสร็จปุ๊บ ผมก็ไปตามซื้อรูปเล่ม แล้วพอทีเนี้ยมันมี Solo Leveling ซีซั่นหนึ่งออกมา ผมโคตรคาดหวัง ผมใช้คำว่าโคตรคาดหวัง แต่พอผมดูซีซั่นหนึ่งไปเนี่ย ผมไม่เข้าใจอารมณ์ของตัวเองเลยนะเว้ยว่าทำไมผมถึงไม่ชอบมัน คือผมรู้สึกว่าเวลาดูเนี่ยมันน่าเบื่อไปหมด ทำไมมันถึงน่าเบื่ออย่างนี้นะ บางคนไม่ชอบเอาเรื่องที่มันไม่ได้อยู่ในไทม์ไลน์มันวาเนี่ยมาแทรก แต่สำหรับผมอะผมชอบในส่วนนั้น ผมรู้สึกว่าเราได้เห็นอะไรมากขึ้น เพราะบางทีเนี่ยในมันวามันเล่าแต่ซงจินอูเว้ย มันไม่ได้เล่าถึงส่วนอื่นเลย การที่เราได้เห็นส่วนขยายในโลกของ Solo Leveling เนี่ย ผมบอกเลยว่าตอนที่ผมดูผมชอบในส่วนนี้นะ แต่โดยรวมของ Solo Leveling เนี่ยผมไม่ชอบเลยครับ ไม่รู้ด้วยนะว่าทำไม ผมก็เลยตั้งอคติกับตัวเองไว้ก่อน ผมจะไม่โทษซีรีส์ ผมก็เลยจะตั้งอคติกับตัวเองว่า อาจจะเป็นเพราะว่ากูหรือเปล่าวะ เพราะว่ากูเคยอ่านมันวามาแล้วเว้ย กูอาจจะรู้เนื้อเรื่องอะไรแล้วทำให้ความตื่นเต้นมันหายไป ผมโทษตัวเองเลย ผมก็เลยได้ งั้นเดี๋ยวจะให้โอกาสมันอีกสักครั้งหนึ่ง พอซีซั่นหนึ่งจบ ผมกลับไปอ่านมันวาเว้ย แล้วสิ่งที่มันทำให้ผมแปลกใจคืออะไรรู้ป่ะ พอผมกลับไปอ่านมันวา ไอ้เหี้ย ต้องอุทานคำหยาบออกมาเลย คือสนุกเว้ย กลายเป็นว่าผมกลับไปอ่านมันวาอีกรอบ ผมสนุก แต่ดู anime ไม่สนุกเฉยเลย ผมก็ไม่รู้ว่าแม่งเป็นเพราะอะไร นั่นแหละครับ ก็คือความประทับใจในซีซั่นหนึ่งของผมก็คือไม่มีความประทับใจเลย แล้วก็น่าเบื่อมาก ดูแล้วจะหลับ ไม่ชอบเลย ไม่รู้ว่าเพราะอะไรด้วยซ้ำ ทั้งที่กลับไปอ่านมันวา ก็ยังรู้สึกสนุกเหมือนเดิม พอประกาศซีซั่นสองออกมา ผมพูดตามตรงเลยนะ ใจผมเนี่ยแม่งโคตรของโคตรลังเลว่าจะไปต่อดีไหม เพราะว่าผมเนี่ยผิดหวังมากกับซีซั่นแรกแล้วเว้ย ผมก็เลยปล่อยให้มันผ่านไปผ่านไปผ่านไป พอมาถึงตอนที่หก ผมก็ได้ยินเสียงลือเสียงเล่าอ้างว่า มันดีนะ ผมก็เลยมา กูเปิดใจอีกรอบ ผมก็เลยดูไปถึงตอนที่หกเว้ยพอถึงตอนที่หกเท่านั้นแหละ มันเป็นตอนที่ซงจินอูอ่ะเข้าไปในดันเจียน แล้วก็เป็นการโชว์พลังครั้งแรกต่อหน้าพวกคนอื่น โดยสู้กับปีศาจออก โอ้โห ไม่อย่างนี้เลย คือแม่งดีแล้วอ่ะ ผมใช้คำว่าแม่งดีแล้วอ่ะ แล้ววันนั้นอ่ะ พอผมดูเสร็จเนี่ย ผมไฮมาก ผมจะทำคลิปออกมาอวยมันเว้ย แต่ผมก็คิดว่าใจเย็นไอ้แชมป์ มันเพิ่งหกตอน มันเพิ่งหกตอน มึงอย่าเพิ่งอวย ผมก็เลยเป็นว่าไอ้เหี้ย กูไม่ทำคลิปดีกว่า ผมก็เลยดูต่อมาจนถึงล่าสุดนะครับ ตอนที่สิบสอง มันได้คะแนน ไอ เอ็ม ดี บี ไป เก้าจุดเก้า คะแนน ดังนั้นมันก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมาครับ เราจะไม่พูดถึงมันไม่ได้แล้วเว้ย เพราะมัน สิบสอง ตอนแล้ว แล้วตอนล่าสุดคือมันได้แบบคะแนนเวอร์วังมาก ไปเราจะไปพูดถึงเรื่องนี้กัน แต่ก่อนที่จะไปถึงเนื้อหาคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์อยากได้อะไร อยากให้ผมทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ มาครับ เราจะมาเข้าเนื้อหากันดีกว่า อันดับแรกนะครับ ผมจะพูดถึงตอนที่ หก ก่อนละกัน เพราะมันเป็นตอนที่ผม hype มาก ด้วยความที่ผมรู้เนื้อเรื่องอยู่แล้วว่าผมอ่าน Solo Leveling จบมาไม่ต่ำกว่า สอง รอบ ผมก็เลยตั้งหน้าตั้งตารอดูฉากแอคชั่นเว้ย เพราะว่าการ์ตูนเรื่องนี้มันอยู่ใน category เดียวกับ One Piece Bleach แล้วก็นารูโตะของผมก็คือเป็นการ์ตูนที่ผมจะดู anime เพราะว่าผมอยากเห็นฉากต่อสู้ที่มันอลังการและภาพเคลื่อนไหว เพราะว่าตอนที่เราอ่านเนี่ยเราไม่เห็นภาพเคลื่อนไหวเว้ย ถ้าเป็นการ์ตูนเรื่องอื่นบางเรื่องอ่ะผมก็แค่อ่านจบแล้วผมก็ไม่ดูต่อ แต่เรื่องไหนที่ผมอยากเห็นฉากต่อสู้ผมจะมาดู anime ซึ่งเรื่องนี้อยู่ใน category นั้นครับ แล้วพอมาถึงตอนที่หกเนี่ยเป็นฉากต่อสู้ใหญ่เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งโคตรดีโคตร epic ครับ ฉากเรียกกองทัพขึ้นมาผมนี่แบบขนลุกแบบลุกกราวอ่ะ อย่างกับคนปวดขี้อ่ะ คือแม้ว่า ซี จี มันอาจจะ ไม่ได้ดีมาก แต่ผมมองว่าก็ไม่ได้แย่ครับ แล้วพอถึงฉากที่ต่อสู้ที่มันจะเป็นแบบกองทัพออร์คกับกองทัพเงาสู้กันอ่ะ หูฉากมัน epic มากเว้ย คือมันต่อสู้กันแบบสนุกและเท่มากๆ มุมกล้องดีมากๆ ตอนที่ซงจินอูมันเรียกอีกิตออกมา แล้วอีกิตมันสู้กับพวกออร์คแล้วเป็นภาพฉายแบบแนวพาโนรามาแล้วมันฟัน มุมกล้องโคตรเท่ คืออย่างที่ผมบอกอะว่าถ้าเป็น anime ต่อสู้มันไม่จำเป็นต้องภาพสวยมากๆเว้ย แต่พอถึงช่วงเวลาที่มันจะต้องเคลื่อนไหวมันควรที่ต้องเคลื่อนไหวให้มันดูสนุกแล้วก็แบบรู้สึกตื่นตาตื่นใจ มันไม่เหมือนกับการ์ตูนบอลเรื่องนึงที่แม่งต้องใช้การเคลื่อนไหวแต่แม่งไม่เคลื่อนไหวเลยอ่ะ อันนั้นแย่มาก ต่อให้ภาพสวยยังไงอ่ะ ถ้าเคลื่อนไหวมันห่วยผมตีว่าห่วยเว้ย แต่เรื่องนี้ต้องบอกก่อนว่าภาพมันไม่ได้ดีขนาดนั้นครับ แต่การเคลื่อนไหวเนี่ยมันชั้นหนึ่งเลยครับ ฉากที่ตัวละครเนี่ยมันสิ้นหวังมันก็แสดงสีหน้าอารมณ์ได้โคตรดีครับ แล้วมันก็ฉายฉากในหนังสือเนี่ยให้เราออกมาได้เข้าใจแล้วเรารู้เลยว่าอ๋อมันสู้กันอย่างนี้นะ มันเท่กันอย่างนี้นะ โดยเฉพาะไอ้พลังไซโคเนเลซิสอะ ที่มันสามารถดึงใช้พลังแบบพลังจิตดึงออกมาได้ ถ้าเป็นในมันวาเนี่ยมันจะเป็นแค่แบบเราเห็นมันใช้ดึงขึ้นมา แต่พอมาเป็นใน anime เนี่ยเราเห็นเลยว่ามันจะมีแบบเหมือนมือใหญ่ๆครอบเป็นพลังไปหยิบอะไรเงี้ยพี่ผมชอบการดีไซน์อันนี้มาก ผมมองว่าเป็นการตีความที่โคตรเจ๋งและโคตรเท่เลยครับ แล้วพอมันเป็นฉากต่อสู้ที่เป็นพระเอกเนี่ยสู้กับไอ้ออกตัวใหญ่เนี่ยต้องบอกเลยว่าซงจินอูมันใช้คำว่าเท่ได้เปลืองโคตรๆใช่มันเท่คือทุกฉากที่มัน act คือมัน act หล่อ act art smart dog ไปหมดเลยซึ่งตอนที่หกเนี่ยก็เป็นตอนที่ดีมากๆแล้วผมโคตรอวย แล้วเรื่องมันก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆครับจนไปถึงตอนที่สิบสอง ต้องบอกก่อนว่าใน Solo Leveling เนี่ย arc ที่ผมรู้สึกว่าสนุกที่สุดเนี่ยก็คือช่วงเกาะเจจูเนี่ยแหละเซจูหรือเจจูเนี่ยแหละมันเป็นช่วงที่พระเอกเนี่ยได้สู้กับเบลูครับก็คือช่วงมดเนี่ยแหละแล้วตอนที่สิบสองมันก็คือช่วงนั้นเอาง่ายๆคือเป็นตอนที่ผมตั้งหน้าตั้งตารอมาโดยตลอดเว้ยตอนเนี้ยแล้วพอได้เห็นน่ะ ผมก็พูดตรงๆเลยว่าแม่งสมการรอคอย ฉากที่แบบซงจินอูมันรับหมัดเข้าที่หน้า แล้วก็ต่อยสวนกันไป โคตรเท่ ต่อยสวนกันไปต่อยสวนกันมาจนกระทั่งจินอูโดนพิษและรับมือเสร็จใช่ปะ เสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นการต่อสู้แบบวิ่งหูแสงสีอลังการจัดเต็มไอ้พวกฉากแสงสีมันทำให้ผมนึกถึงดาบพิฆาตอสูรตอนที่อูซุยเจอกับไอ้ข้างขึ้นเลยเว้ยแต่เราก็ต้องยอมรับว่ามันยังไม่ถึงดาบพิฆาตอสูรตอนอูซุยแต่มันก็ดีในระดับหนึ่งเลยแสงสีแม่งอลังการและฉากแม่งวิ่งสู้ถึงแม้ว่ามันจะมีมีมตูดของจักรพรรดิอะแต่ทางทีมงานก็ออกมาบอกนะว่ามันไม่ใช่เส้นตูดนะเว้ย กูไม่ได้จะให้ซงจินอูสู้แล้วมีร่องดากมันไม่ใช่แบบนั้นแต่มันคือแผ่นเส้นหลังที่ทำให้รู้สึกว่าตัวละครมันแบบบิดตัวอะไรประมาณนี้นะครับซึ่งมันก็เป็นแบบโจ๊กขำๆนะครับไม่ต้องไปซีเรียสแล้วบอกเลยว่าตอนนี้มันสู้กันมันมากฉายว่าแบบอุ้ยพระเอกใช้ฟันกี่ทีเบลุโชว์พลังดวลกันไปดวลกันมาตอนสิบสองนี่แม่งแบบโคตรดีครับถ้าถามว่ามันยังมีอะไรที่แบบยังขัดใจตัวผมอยู่ไหมผมก็ยังมีสิ่งที่มันขัดใจผมอยู่เช่นกันครับ นั่นก็คือเวลามันจะถึงไคลแม็กซ์มันชอบตัดไปแบบประธานสมาพันธ์คนถ่ายทอดสดเพื่อให้เรารู้สถานการณ์ปัจจุบันใช่ป่ะแต่ผมมองว่า ถ้ามันแบบไล่ยาวไปเลยอ่ะผมมองว่ามันอาจจะดีกว่าเพราะบางทีมันแบบตัดอารมณ์เราไปหน่อยแต่มันก็ต้องยอมรับครับว่าต่อให้มันมีการตัดแบบนั้นก็ตามอ่ะแต่ฉากต่อสู้กับมดนี่มันแบบดุเดือดเลือดพล่านอ่ะยิ่งตอนที่เบลุมันกำลังยังบินหนีขึ้นข้างบนแล้วแบบซงจินอูแม่ง ขึ้นมาดักหน้าแล้วหมุนตัวฟันอ่ะไอ้ มึงใช้คำว่าเท่ได้เปลืองมากซงจินอูผมพูดเลยนะถ้าเป็นสมัยตอนผมเด็กอ่ะผมอาจจะเบียวบังใครอ่ะแต่ถ้าแม่งเป็นเด็กสมัยเนี้ยมึงต้องเบียวซงจินอูแน่ต้องแบบ พลังจักรพรรดิเงา พลังจักรพรรดิเงาจงตื่นคือถ้าเป็นเด็กที่เกิดมาแล้วโตในยุค Solo Leveling เนี่ยมึงต้องเบียวแน่นอนอ่ะไม่มีทางที่มึงจะไม่เบียวได้เพราะตัวละครมันเบียวขนาดนั้นอ่ะขนาดผมเป็นผู้ใหญ่ผมดูแล้วโอ้ยเฮียกูยังอยากเบียวเป็นมึงเลยโชคดีนะที่มึงไม่อยู่ในตอนที่กูสมัยเด็กๆไม่งั้นกูเบียวตายห่านั่นแหละครับก็คือ Solo Leveling ซีซั่นสองผมมองว่าทำดีมากๆโดยเฉพาะตอนหกแล้วก็ตอนสิบสองนะครับส่วนตอนอื่นก็ทำได้ดีทรงๆๆๆๆนะครับแม้จะมีดราม่าเล็กน้อยเรื่องญี่ปุ่นหรือจะมีดราม่าเล็กน้อยเรื่องเปลี่ยนฉากที่เอาผู้หญิงมาโอบกอดแต่ผมมองว่าโดยรวมเนี่ยมันก็ยังยอดเยี่ยมครับแล้วมันก็ยังดีกว่าซีซั่นหนึ่งอีกด้วยนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปนี้ครับแล้ว drop ซีซั่นหนึ่งไปนะผมก็บอกว่าซีซั่นสองดูได้นะเพราะผมก็เป็นตัวแทนของคนที่ไม่ชอบซีซั่นหนึ่งแต่ซีซั่นสองนี่มันแบบไฮครับแล้วผมก็รู้สึกว่าผมอวยมันมากอยากให้ทุกคนไปดูผมอยากให้ทุกคนได้ดูการ์ตูนที่มันมีการขยับเขยื้อนที่ดีอ่ะ เข้าใจคำว่าการขยับเขยื้อนที่ดีป่ะบางทีเราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบภาพสวยมากก็ได้อะเพราะผมรู้ว่าการทำ anime เนี่ยทุนมันหนาทุนมันสูงมากแต่อย่างน้อยอ่ะภาพอยู่ในมาตรฐาน movement ทำให้ดีมากๆอ่ะแบบเรื่องเนี้ยก็โอเคแหละครับอย่างที่ผมบอกอ่ะผมผิดหวังกับสกาโมโต้ถ้าสกาโมโต้ทำได้แบบนี้นะผมมองว่าสกาโมโต้จะดีกว่านี้อีกมากครับโอเคครับก็จบกันไปนะครับสำหรับคลิปอวย Solo Leveling นะครับใครที่ยังไม่ได้ดูก็อย่าลืมไปดูซีซั่นสองกันเพราะว่าซีซั่นนี้เป็นซีซั่นที่ดีมากๆนะครับผมรับประกันโอเคครับ ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ต้องฝากกดไลค์และ Subscribe ให้ผมด้วย อยากให้ผมทำเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็คอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง อยากให้ผมจัดอันดับเกี่ยวกับอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่าง วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เจอกันเบียวเงา